You, you, you. California dreaming about you.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมมิสเตอร์แมนนะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวกล่องกล่องกล่องชุดอุปกรณ์ ใหม่นะฮะของ Event Respawn เวอร์ชัน สี่จุดเก้าจุดศูนย์ นะครับเป็นเวอร์ชันของวันคริสต์มาสนะที่อัปเดตมาใหม่นะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ซึ่ง กล่องที่มาใหม่ก็คือกล่องซันต้าเหลืองนะครับเป็นกล่องนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือกล่องนี้ชุดอุปกรณ์ซันต้าไฟลุกนะครับ เราก็จะไปดูรายละเอียดเลยครับ กดติดตั้งวุฒิไปนี่นะครับ เราไปดูรายละเอียดของด้านปืนก่อนเลยนะครับ อ่า ด้านปืนในชื่อปืนก็จะชื่อว่าปืนไฟสุกสกาว เอ็ม เค นะครับสามซึ่งรู้สึกมันจะมีปืนไฟสุดสกาว เอ็ม เค สองด้วยนะ ถ้าเปรียบเทียบกับสองปืนนี่ผมว่าปืนมาใหม่อันสามดีกว่าครับ แต่ก็อันนี้ก็อันนี้ก็ดีฮะอันนี้ก็ไม่ต่างกันแต่ว่าอันนี้ดีสุดแล้ว reload เร็ววิ่งเร็วทุกอย่างดีหมดครับ ยิงนัดเดียวตายกัน เพราะว่าถ้าเกิดให้เปรียบเทียบอันนี้มันน่าจะแย่สุดแล้วมั้ง <laughs> อันนี้ลองลงมานะครับ นี่นะครับ ซึ่งเราไปดูด้านของ ความแรงครับเหมือนเดิมครับ ความแรงนัดเดียวจ่อถ้าโดนนะนัดเดียวตายนะครับ ซึ่งการบรรจุกระสุนนี่ก็ กระสุนเนี่ยบรรจุได้สี่นัดนะครับ ความเร็วในการยิงก็ยิงยิงไปประมาณหนึ่งนัดแล้วก็ประมาณจะมันเหมือนมันมีเวลา cooldown ของมันนะครับ มันจะมีเวลาสักพักสักแป๊บหนึ่งนะแล้วค่อยยิงนัดที่สองออกไปต่อรอสักพักหนึ่งครับยิงฟิวแล้วรอต่อมันก็ยิงฟิวรอ ฟิวเป็นตรงครบสี่นัดนะครับ ซึ่งความไกลในการยิงมันก็ค่อนข้างที่จะ อยู่ในระดับไกลนะก็ ยังไกลไม่มากเท่าพวกปืน Battle Ram อย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ ถือว่าอยู่ในระดับบางกลางนะครับ บางกลาง ความแม่นยำก็ แม่นอยู่นะครับ แม่นอยู่อยู่ในระดับบางกลางเหมือนกันครับ ความเร็วนี้ก็ถือถือว่าเร็วนะฮะถือว่าดีเลยนะครับ ดีครับ ความเร็วนี่ถือว่าดีครับ ซึ่ง ถามว่าโดยรวมแล้วมันดีไหมผมว่าก็ดีนะควรจะซื้อเก็บไว้นะ ความโหดนี่ก็โหดอยู่นะฮะแล้วก็ อันนี้ มันสามารถเล็งได้ด้วยนะฮะมันสามารถเล็งได้ด้วยนะฮะเห็นไหมมันจะมีลำกล้องอยู่ของตัวมันนะฮะ ลำกล้องนะฮะลำกล้องมันเล็งได้ด้วยนะฮะซันต้านี้ แต่ระยะการยิงนี่มันไม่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 ไกลเท่าพวกสไนนะมันก็ถือว่าปานกลางนะครับ ความเสียหายนี่ยอดเยี่ยมเลยนะฮะโดนก็คือตายอย่างเดียวนะฮะไม่มีรอดนะฮะ แล้วความเร็วก็ลายไวอยู่นะครับ นะฮะนี่ก็คือ รายละเอียดโดยคร่าวๆนะฮะพูดพูดรายละเอียดโดยคร่าวๆอย่างนี้อาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยวต้องไปดูกันในเกมนะครับ ซึ่ง มาปืนโดยปืนข้อมูลของปืนก็คร่าวๆประมาณนี้ครับเราไปดูด้านของชุดตัวละครบ้างนะฮะคือส่วนแรกเลยหัวครับ หัวนี่นะฮะมันก็จะเป็นกันทุกซันต้าเลยไหมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นชุดซันต้าเลยนะคือแม่งไม่มีความสามารถพิเศษครับ อ่า มันไม่มีความสามารถพิเศษบวกมานะ มีแค่ความสามารถปกติของมันคือ ความแข็งแรงบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความสามารถพิเศษเหมือนชุดพวกอื่นๆมันไม่มีนะ ความจริงมันก็น่าจะมีหน่อยนะฮะ เออ แบบเช่นลดเวลาการยิงของปืนอะไรประมาณนี้ฮะ เออ อาจจะถือแล้ววิ่งเร็วขึ้น เออ กัน กันอย่างนู้นกันอย่างเงี้ย แต่มันไม่มีความสามารถพิเศษนะฮะ ด้านของตัว ด้านของตัว ตัวมันก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ ไม่มีความสามารถพิเศษนะครับ หมวกมีแค่ความแข็งแรงบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปดูด้านของขาครับ ขาก็ความแข็งแรงบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ กันครับ คือสาม สามอย่างนี้ ส่วนสาม สามส่วนนี้คือไม่บวกความสามารถพิเศษเลยนะครับ ซึ่งผมจะไม่ใส่มันไปแล้วกัน มัน มันไม่ได้ช่วยบวกอะไรเลย ผมก็จะทำแต่งตัวสไตล์ของผมนะ อ่า นี่นะ แต่งแบบนี้นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูไปรับชมกันในเกมได้เลยนะ ว่าปืนนี้มันโหดควรจะซื้อเก็บไว้หรือไม่อย่างไรนะฮะ อ่า ก็ไปรับชมได้เลยครับ
You and I, you and I, go. You and I, you and I, go. Wonder why you do those things. You know you got me going insane. Fire and ice, going in tights, 'cause we want to, want to. Why you go and play those games? Can we just cut to the chase? Fire and ice, we'll do it all night if you want to, want to. 'Cause this will be the last time that you're ever gonna love me. This will be the last time, 'cause our love is like fire and ice, fire and ice, fire and fire and ice. Na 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 na. Fire and ice, fire and fire and ice. Na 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 na.
Track the disease.
Wonder why you do those things. You know you got me going insane. Fire and ice, going in tights, 'cause we want to, want to. Why you go and play those games? Can we just cut to the chase? Fire and We'll do it all night if you want to, want to. 'Cause this will be the last time that you're ever gonna love me. This will be the last time. 'Cause our love is like fire and ice, fire and ice, fire and fire and ice. Na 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 na. Fire and ice, fire and fire and ice. Na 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 na. Oh, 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 oh.
Ganja me you know.